ผมปายปายโอริโอครับ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวัน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นวันเกิดของเพื่อนของผมเอง หรือที่ทุกคนรู้จักคือคุณนุ๊กธนดลนะครับ วันนี้ก็ ผมดีใจมากวันนี้ทุกๆโปรเจกต์ของนุ๊กธนดลจากพี่ๆทุกคนคือ ผมสัมผัสได้ถึงพลังวิเศษจากทุกคนที่มอบให้พวกเรามาโดยตลอด ดีใจที่วันนี้คุณนุ๊กธนดลประสบความสำเร็จขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้ว ก็ผมอยู่ไปอยู่เป่าเค้กร่วมกันกับนุกมาเกือบสามปีสามปีสามรอบแล้ว ปีก่อนตั้งแต่ปีที่เราไม่มีเงินแม้ที่จะซื้อเค้กมาเป่า จนวันนี้เรามีเค้กมากมาย หลายปอนด์ดีใจ ดีใจที่ได้ร่วมเดินทางมากับเพื่อนคนนี้นะครับ ก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้คุณนุ๊กธนดลมีแต่ความสุขนะครับ ผมว่าความสำเร็จของของคุณนุ๊กธนดลก็มาเกินครึ่งฝันแล้ว วันนี้ผมเห็นคุณพ่อคุณแม่คุณนุ๊กธนดลมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ มีรอยยิ้มที่เปล่งปลั่ง ผมดีใจที่คุณนุ๊กธนดลก้าวผ่านจุดแย่ๆ จนมาจุดที่ประสบความสำเร็จขนาดนี้ ก็ Happy Birthday to คุณนุ๊กนะครับ มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ทุกทุกวันของคุณนุ๊กเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะครับ Happy Birthday to you ครับ